มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มฉุนโดนพนักงานรถ BMW เหยียด เป็นคลิปวิดีโอที่กำลังกลายเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้นะคะ หลังจากได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ขณะอยู่บนท้องถนนและบังเอิญเจอรถยนต์หรู BMW ที่ถูกติดไม้กวาดเอาไว้ด้านหลังรถหลายๆ คัน พร้อมเขียนว่ารถกวาดถนน นั่นทำให้เจ้าของคลิปซึ่งเกิดความสงสัยถามคนในโซเชียลว่าอันนี้คืออะไรยังไง นั่งคิดมาครึ่งวันแล้วใครก็ได้อธิบายที ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการโปรโมทหรือว่าทำคอนเทนต์ของใครหรือเปล่า ก่อนที่ไม่นานนะคะ จากนั้นครูตีเจ้าของรถในคลิปดังกล่าวออกมาเปิดเผย พร้อมทั้งเล่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เนื่องจากโดนเซลล์ขายรถเหยียดค่ะ โดยคุณตีเล่าว่าตัวเขาเองได้แวะไปที่บูธรถยี่ห้อนี้ที่ห้างดังย่านลาดพร้าว เพราะว่ามีแผนจะเปลี่ยนรุ่นรถที่ใช้พอดี แต่เมื่อเข้าบูธไปกลับไม่มีเซลล์หรือพนักงานเข้ามาดูแล เอาแต่จับกลุ่มคุยกันจนเขาตัดสินใจเรียกก็ยังไม่มีใครเข้ามา ด้วยความหงุดหงิดจึงบอกไปว่าถ้าไม่มาผมไม่ซื้อก็ได้ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ แทนที่เซลล์เองจะรีบเข้ามาพูดคุย กลับเข้ามาเยาะเย้ยด้วยคำพูดเดียวกัน พร้อมกับหัวเราะใส่ เขาจึงบอกว่าผมก็เป็นลูกค้า BM นะครับ ทำให้หนึ่งในเซลล์ที่วิ่งมาทันที แต่เขาโมโหมากจึงเดินไปอีกฝั่งไปเจอกับเซลล์ที่แนะนำดี เซลล์คนนั้นจึงแนะนำให้ไปแจ้งเรื่องร้องเรียนกับบริษัทด้วย ต่อมาคุณตีจึงไปแจ้งเรื่องเรียบร้อยที่เคาน์เตอร์ พร้อมกับถามชื่อพนักงาน แต่กลับได้รับคำตอบว่าไม่รู้ ทั้งๆที่ตอนจับกลุ่มคุยกันก็ยืนอยู่ด้วยกันทั้งหมด ที่ทำแบบนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากคำขอโทษจากปาก คนที่พูดจาเยาะเย้ยเขา ทั้งนี้คุณตียังขับรถประท้วงแบบนี้เป็นวันที่2แล้วด้วย หนุ่มฉุนขาดโดนพนักงาน BMW เหยียด ก็เลยเอาคันที่มีมาขับประท้วง แปลงรถหรูเป็นรถกวาดถนน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ